นี่เธอ สัตว์เลี้ยงที่กลับดาวของเธอไปแล้วอ่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกกับเธอนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ฟังคำพูดของเขากันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเบ๊บนะคะ และนี่คือดวงรักๆนะคะ วันนี้เราอาจจะไม่ได้มาดูดวงของคนรักคนคุยอะไรของเราเนาะ แต่ว่าเราจะมาดูกันว่าสัตว์ที่เรารักนะคะ ที่เขากลับดาวไปแล้วเนี่ย เขามีข้อความอยากจะบอกอะไรถึงเรานะคะ ให้ทุกคนตั้งจิตนิ่งเป็นสมาธินะคะ นึกถึงสัตว์เลี้ยงของตัวเองนะ ที่เขากลับดาวไปแล้วเนาะ อันดับแรกเลยเขาอยากจะถามว่าแม่จ๋าพ่อจ๋า ที่บ้าน เงียบสงบขึ้นไหมหลังจากไม่มีหนู คุณพ่อคุณแม่ได้นอนมากขึ้นหรือเปล่านะคะ ไพ่บ้านขึ้นไพ่นอนหลับขึ้นเนาะเหมือนเขาแอบเซลๆเราแหละว่าไม่มีหนูอยู่แล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่นอนหลับได้ดีมากขึ้นไหม หนูรักป๊าป๊ามาม้ามากเลยนะคะ หนูอยากให้ป๊าป๊ามาม้าได้ใช้ชีวิตของตัวเอง ตอนนี้หนูไปอยู่ในที่ที่ดีแล้วนะ และอีกไม่นานหนูก็จะได้ไปเกิดใหม่แล้ว Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ เขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยที่เขายังอยู่ดาวเนี่ยเขามีการวนเวียนกลับมา หาเราบ้างนะคะ มีการที่จะเมื่อไหร่ที่คิดถึงเขาก็แวะมาหาเราบ้างนะคะ อีกไม่นานเขาจะมีการเดินทางเกิดขึ้นจริงๆค่ะ เขาอาจจะได้ไปเกิดใหม่แล้ว แล้วก็ไม่อยากให้พ่อแม่เป็นห่วงเขาคิดมากเรื่องเขากลัวว่าพ่อแม่จะมีบ่วงนะคะเดวิลไม่อยากให้พ่อแม่มีบ่วงกับเขาเนาะ เขารัก The Lover เขารักพ่อแม่มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่คอยทำบุญให้ คอยนึกถึงเขาเสมอนะคะ ตอนนี้ผลบุญของเขามากพอที่จะทำให้เขาไปสู่ภพภูมิอื่น The Star ขึ้นมา เขามีความหวังและเขาวาดฝันด้วยนะว่าเขาจะได้เกิดมาแล้วก็มาอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนไปเขาอาจจะมาเข้าฝันเราด้วยนะคะ เขาอยากจะถามพ่อแม่ก่อนที่จะจาก ก็คือเขาอยากจะถามคุณว่า พ่อแม่คะ ตั้งแต่มีหนูมา พ่อแม่ภูมิใจในตัวหนูไหม หนูเป็นเด็กที่พ่อแม่รักมากหรือเปล่า การที่เรามาได้เจอกันเนี่ย พ่อแม่มีความสุขและภูมิใจในตัวหนูไหมคะ อันนี้คือข้อความสุดท้ายที่เขาอยากจะถามนะ เดี๋ยวเบ๊บจะให้ทุกคนมีเวลาได้ทำสมาธินะคะ แล้วก็พูดสิ่งที่อยากจะพูดกับน้องสัตว์เลี้ยงของคุณเนาะที่กลับดาวแมวไปนะคะ เมื่อตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วพูดความในใจออกมาได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันว่าน้องได้รับรู้ไหมนะคะ มาเรามาเปิดดูกัน The Star The Moon สี่เหรียญ สามถ้วย Justice ถ้าถามว่าเขาได้รับรู้จากสิ่งที่คุณพูดไหม ไพ่ขึ้นมาบอกว่าแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่รู้จะพูดอะไร หรือมีคำในใจที่ยังพูดออกมาไม่หมด ไม่รู้ว่าจะพูดออกมายังไง กลั่นกรองออกมายังไง น้องๆเขารับรู้แล้วนะคะ และเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขามีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับคุณ การตัดสินใจของคุณในวันสุดท้ายสำหรับเขา เขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่แย่ เขามองว่าการตัดสินใจของคุณทุกอย่างที่คุณตัดสินใจในวันสุดท้ายของเขาเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องและทำให้เขามีความสุขแล้วค่ะ น้อมรับพลังงานดีๆจากหิน แล้วล็อกคำพยากรณ์นี้ไว้ ด้วยการคอมเมนต์ว่าน้อมรับคำพยากรณ์นะคะ